โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกทุกคนนะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม Roma นะ ด้วยทุน สองพัน บาทนะทุกคน มาครับเรายังเอาไว้ถึงหมื่นน่าจะถึงไหม ขอหมื่นเดียวนี่ เป็นร้อยห้าสิบไปเลย ดูยาวๆทุกคน สวย ดอกแหละสวยอยู่สวยอยู่ ขอหน่อยนะ ก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะทุกคน ดูเพลินๆขำๆกันไป ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ ดูผมเจ็บคนเดียวพอนะจ๊ะ แนะนำทิกกันมาได้นะทุกคน สวย โอเค เข้าฟรีเกมไปเลยไหม มีไหม อืม ไม่มี โบนัสมันมากวางทำไมเนี่ย มาดูว่าวันนี้เราจะมีโอกาสได้ถอนหรือเปล่านะทุกคน ช่วงนี้มันดูดมากเลย ดูกันไปยาวๆครับทุกคน โอ้โห เหมือนจะไม่น่าจะรอดละมั้ง จะถึงไหมเนี่ย ขาดทุนอยู่เลย ไม่มีอะไรต่อเลย โอเค หน้าลายไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะทุกคน หน้าลายมันออกจะมั่วๆ เห็นปะ มันไม่ค่อยเป็นระเบียบอะ หัวนักรบลงมานี่ฮาเลยนะ บางทีมันซุ่มมานะ ขอหน่อยแล้วกัน มังกุฎก็เอาแล้ว นั่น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 เกือบแล้วเกือบแล้ว วายมาซะเยอะแยะเลย
ยืมลำโพงหน่อยดิ เสียงคอมโลโก้ตัวเองอ่ะ
เหมือนจะไม่รอดนะ เกลือเลยละ ลองกดเทอร์โบดูบ้างนะทุกคน เพื่ออะไรมันจะเปลี่ยน ตึงเครียดละ อืมมาอยู่ยังได้อยู่ ยังไปต่อได้อยู่ทุกคน อือหือ โอเค ยังจะเข้าให้อีก ตามนั้นครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ